ร่วมยินดีกับดาราสาวค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาติดตามสำหรับเรื่องราวของดาราสาวคนนี้นะคะที่กำลังถูกพูดถึงสาวแหวนแหวนปวริศา ทั้งบทบาทนักร้องผู้ประกาศข่าวรวมถึงพิธีกรเอง เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของมหาเศรษฐี ร้อยตำรวจเอกเสรณีและปัญญชลีเพ็ญชาติ เป็นหลานปู่ทวดของอดีตนายกจอมพลถนอมกิตติขจร และเป็นหลานตาของศิลปินแห่งชาติ นักร้องแผ่นเสียงทองคำ ชลิน นันทนาคร และคุณยายของแหวนแหวนเองก็คือสาวสังคมไฮโซ อย่างสปันเทียวประสิทธิ์ เธอเรียกได้ว่าเป็นดีกรีที่ไม่ธรรมดา ล่าสุดออกมาประกาศข่าวดีให้หลายคนทราบผ่านทางอินสตาแกรม โดยเธอเองก็ได้ออกมาแจ้งนะคะในหนังสือพิมพ์และในไอจีของญาติสนิทแหวนแล้วค่ะ หลายคนตกใจส่งมาถามและแสดงความยินดีกันอย่างเยอะแยะมากมาย หลังจากเก็บเงียบมานาน วันนี้ขอเล่าให้ทุกคนฟัง แหวนและพี่หนวดแต่งงานกันมาเกือบ ห้า ปี ตั้งแต่กรกฎาคม สองพันสิบแปด หลังเรียนจบในโบสถ์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งเป็นที่เราเจอกันครั้งแรกสมัยยังเป็นนักศึกษาด้วยกันที่นี่ และบอสตันก็เป็นเมืองที่พ่อแม่แหวนเจอกันครั้งแรกกับแขกซึ่งเป็นญาติของเรา และเพื่อนสนิทที่เรียนด้วยกันไม่ถึง สิบ คน โดยงบประมาณจัดงาน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาทในตอนนั้น ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ